สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่10ดาบเข้ามาอยู่ใบแรกเลยนะ เดือนนี้ต้องระวังควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงค่ะ อารมณ์จะค่อนข้างร้อนแรงสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง รวมถึงนะคะอาจจะมีปัญหาในหลาย ๆ อย่างเข้ามาให้เราต้องจัดการ เพราะเดือนไหนนี่มีไพ่ดาบเดือนนั้นเป็นเดือนที่มีอุปสรรค เหมือนจะดีแต่ไม่ดีนะ เหมือนจะทำได้แต่ก็เหมือนติดๆขัดๆไปหมดแหละ มันมีปัญหาหลายเรื่องนะคะ แล้วก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่จะมีศัตรูด้วยนะคะ หรือมีคนนำในเรื่องของความเดือดร้อนมาให้นะคะ อิทธิพลของไพ่อัศวินถ้วยเข้ามากระทบปัญหากับเพื่อน ปัญหากับความรักนะ ในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ แล้วก็นะคะอิทธิพลของไพ่มรณะด้วยนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากหน่อยในช่วงนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ตกเคราะห์นะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง อาจจะต้องหาเวลานะคะ ไปทำบุญ ไปสะเดาะเคราะห์นะคะ แล้วก็มีสติกับการใช้ชีวิตให้มากในช่วงนี้ค่ะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าหัวหน้าที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีค่ะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิง ถือว่าส่งผลดีเช่นเดียวกันนะคะ น่าจะเข้ามาสนับสนุนดวงกัน ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันนะคะ อันนี้ต้องไปปรับในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะมีความกระทบกระทั่งกันได้ง่าย หรือทะเลาะวิวาทกันได้อย่างรวดเร็วในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมหรือว่าลดอารมณ์ร้อนๆลงบ้างในตำแหน่งของญาติพี่น้องค่ะ ในตำแหน่งของบริวารลูกน้องจะได้บริวารที่เก่งบริวารที่ดีนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองาน ในตำแหน่งนะคะของลูกหรือหลานจะนำข่าวดีความสำเร็จหรือโชคลาภมาให้ค่ะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานต้องระวัง อาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของเอกสารต่างๆนะ ต้องพูดคุยกันให้ชัดเจนค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยหรืออึดอัดกับเรื่องของการทำงานบ้าง แต่ไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ยังไงก็เกิดโอกาส รวมถึงเรื่องของคำพูด เรื่องของการเจรจานะคะ เรื่องของการประนีประนอมนะ กับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนต่างๆนะคะ ยังส่งผลดีอยู่นะคะในช่วงต้นเดือนนี้ไพ่ดาบเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหว ทำให้การทำงานต่างๆค่อนข้างติดขัด และเรื่องของอารมณ์ร้อนๆหรือปัญหากับเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเข้ามานะ ทำให้การทำงานในช่วงต้นเดือนยังไม่ราบรื่นนะ พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ จะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ที่ดีหรือการเปลี่ยนแปลงดีๆมันเกิดขึ้นด้วยนะคะ มันจะพลิกในเรื่องของวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ ฉันมองว่านะคะ การทำงานนะคะ ตั้งแต่ กลางเดือนไปนะจะราบรื่นแล้วก็ส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งต้องไประวังในช่วงต้นเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานกับเพื่อนนะคะหรือเอกสารต่างๆนะคะหรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์ใครในช่วงต้นเดือนต้องระวังค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้ขึ้นอิทธิพลของไพ่1เหรียญเป็นไพ่โชคลาภการเงินถือว่ารายได้ส่งผลดีนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุนที่ยังเกิดกำไรหรือแม้แต่นะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆนะคะก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะโดยเฉพาะตำแหน่งเรื่องลูกเรื่องบริวารกลุ่มลูกค้าหรือสัตว์เลี้ยงนะคะจะนำในเรื่องของข่าวดีหรือโชคลาภการเงินมาให้เพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนนะคะเป็นอิทธิพลของค่าใช้จ่ายฉะนั้นต้นเดือนต้องระวังเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายให้มากดวงชะตาห้ามค้ำประกันเด็ดขาดในช่วงต้นเดือนมองว่าพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วรายได้การเงินจะเกิดสภาพคล่องแล้วก็จะมีเรื่องของโชคลาภการเงินตามมาสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ทำงานข้าราชการนะคะอาจจะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้หรือแม้แต่นะคะอาจจะพบรักนะกับคนที่นะคะเป็นช่างเป็นวิศวะก็ได้ผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะพบรักหรือสานสัมพันธ์นะคะได้ในช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะไพ่ความรักนี่ยังขึ้นไพ่10ถ้วยขึ้นไพ่2ถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถึงแม้ว่าจะมีปากเสียงกันค่อนข้างหนักนะคะหรือมีปัญหากันค่อนข้างมากแต่เป็นคู่แท้นะคะแล้วก็เป็นความรักที่ยังปรับกันได้ยิ่งเถียงกันทะเลาะกันยิ่งรักกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าไปมีปากเสียงกันมากถ้ามีปากเสียงกันแล้วควบคุมอารมณ์ไม่ได้10ดาบนี่มันควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะอาจจะถึงขั้นใช้กำลังกันเลยนะคะฉันอาจจะต้องแบบใจเย็นนิดนึงในช่วงต้นเดือนนะคะมองว่าเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วมันเป็นช่วงเวลาแห่งความหวานชื่นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของความรักที่ดีค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังนะอาการผ่าตัดนะเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะโดยเฉพาะบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะลำคอนะคะแล้วก็การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างด้วยนะแล้วก็บางคนอย่าขับรถเร็วถ้าขับรถเร็วเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีมะเส็งอย่างเดียวนะญาติพี่น้องค่ะคู่ครองคนรักนะคะก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยแล้วก็ต้องไปเตือนนะคะหรือต้องไปดูแลให้ดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดปีมะเส็งวันอาทิตย์เดือนนี้ต้องระวังที่สุดนะเพราะว่าจะอิทธิพลของไพ่อุปสรรคไพ่เสียหายเข้ามาเคลื่อนไหวหรือทับในวันของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายหรือการสั่งโยกย้ายนะหรือแม้แต่คนถูกสั่งปลดน่ะกับเรื่องของการทำงานน่ะอาจจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งต้องระวังให้มากควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนปัญหาการทะเลาะวิวาทก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะแต่ถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์ทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะแล้วก็เป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะเป็นช่างเป็นวิศวะขายประกันนะคะ หรือว่านะคะคนที่นะคะทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของกู้ภัยต่างๆก็คนที่เป็นทหารตำรวจด้วยนะคะอันนี้มองว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องมันเป็นอาชีพที่ต้องดูแลต้องฟื้นฟูต้องรักษาต้องป้องกันนะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องค่ะแต่ก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันนะคะเราก็ต้องระวังอย่าให้เกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้เลยนะคะก็จะประสบปัญหาค่อนข้างหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกบีบถูกกดดันให้ออกจากงานนะคะหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกทรยศหักหลังนี่จะมาหมดเลยนะเรื่องของอารมณ์ด้วยนะอยู่เฉยๆก็มีคนมาหาเรื่องอ่ะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังค่ะการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากโดยเฉพาะบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างบ้านด้วยจะบานปลายเลยนะฉะนั้นต้องควบคุมนิดนึงแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงกับเรื่องของการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระวังการมีปากเสียงหรือการทะเลาะวิวาทหรือการใช้กำลังกันสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ อุบัติเหตุหรือการผ่าตัดอาจจะเกิดขึ้นรวมถึงนะเป็นเดือนที่ตกเคราะห์ค่ะอาจจะต้องหาเวลานะไปตรวจสุขภาพก่อนค่ะมีสติกับการใช้ชีวิตแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรจะมีคนในครอบครัวคนรักนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะแล้วก็เรื่องของการเงินก็ส่งผลดีด้วยในช่วงนี้นะเรื่องของความรักถือว่าโดดเด่นเลยมีดวงที่จะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะเป็นความรักที่เป็นคู่กันอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีค่ะกับเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ส่งผลดีกับเรื่องของการเดินทางด้วยอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังส่งผลดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักทางไกลนะคะหรือพบรักกับคนที่ดีมากๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจาต่างๆนะคะจะทำให้เกิดความก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วการร่วมงานกัน 2-3 คนนะคะการโฆษณาการประชาสัมพันธ์หรือการขยายในเรื่องของการทำงานนะคะจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดถือว่าโดดเด่นนะจะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแต่ต้องหาเวลาเติมความหวานกันด้วยในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีถ้าเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินบัญชีสินเชื่อมองว่าถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานด้านนี้เรื่องของเอกสารต่างๆยังต้องรอบคอบหรือต้องระวังเดือนนี้ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครเด็ดขาดนะคะส่วนเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ยังส่งผลดีอยู่ในช่วงนี้แต่ดวงห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ แต่ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังกู้เงินนะคะ หรือกำลังรอในเรื่องของการเงินชดเชยนะ หรือกำลังรอข่าวกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ก็มีดวงนะคะที่จะมีเรื่องของรายได้หรือการเงินเกิดขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีความหึงหวงกันนะคะ อันนี้ให้ไปปรับกันให้มาก แล้วก็ความสัมพันธ์มันไม่ได้มีเรื่องของความรักแล้ว มันจะมีแต่เรื่องของผลประโยชน์อย่างเดียวนะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ยังหนักกับเรื่องของการทำงานอยู่ อาจจะเป็นคนที่ว่างงานอยู่ ควรไปหางานหรือสมัครงานจะได้งาน หรือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังปรับเปลี่ยนหรือกำลังยกย้าย หรืออยู่ในช่วงที่กำลังสร้างผลงานด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าอาจจะมีความลำบากกับเรื่องงานบ้าง แต่ว่านะคะเป็นคนเก่งเป็นคนขยันค่ะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานนี่จะยังเกิดโอกาสหรือเกิดความก้าวหน้าอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่อนข้างมากอยู่ เราก็ไปควบคุมละกัน แต่มองว่านะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆ ยังทำให้เรื่องของรายได้กลับมาอยู่ในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีปัญหากันให้ไปปรับ สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนะคะ อุบัติเหตุจากการทำงานหรือความเหน็ดเหนื่อยที่มีมากจนเกินไปอาจจะเกิดขึ้น เดือนนี้ก็ต้องไปตรวจสุขภาพ เราต้องอย่าประมาทกับการใช้ชีวิต แล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญ ไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์ถือว่าเป็นเดือนที่ยังราบรื่นกับเรื่องของการทำงาน คนรักคนใกล้ชิด หรือคนในครอบครัวจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนอย่างเต็มที่ การเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะ แต่ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้าง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันอังคาร วันพุธ วันจันทร์ วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าอาจจะมีเรื่องของคนเข้ามาสอดส่องนะ หรือเข้ามานะคะ ทำให้มีปัญหากับเรื่องงานบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังไงงานก็ยังเกิดความสำเร็จกับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่ในช่วงนี้ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องหาข้อมูลด้วยนะคะ กับเรื่องของการทำงานนะคะ จะทำให้นะคะมีความก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ มองว่าปัญหามันทำให้เกิดโอกาสนั่นแหละนะ ไพ่ออกมาประมาณนี้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังกังวลใจกับเรื่องของการเงินอยู่ โดยเฉพาะบางคนมีความคิดที่จะซื้อทรัพย์สิน มีความคิดที่จะขาย หรือมีความคิดที่จะลงทุนนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนให้ใจเย็นๆหาข้อมูลไปก่อนค่ะ รวมถึงนะคะ บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังทำงานต้องปิดงบปิดยอดด้วย โดยเฉพาะบางคนเป็นคนขายบ้านเนี่ย ขายคอนโดนะ ก็อาจจะต้องเป็นช่วงที่เรากังวลใจจะขายได้หรือขายไม่ได้ดีนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าเราต้องสร้างผลงานมองว่ายังเป็นไพ่ที่ยังเกิดโอกาสด้านการเงินอยู่ค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือว่าเอกสารด้านการเงินก็อยากให้ตรวจสอบนิดนึง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็มีดวงนะคะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะ แต่คนที่เข้ามานะคะ อาจจะมีหนึ่งคนที่เข้ากับเราได้ แล้วเป็นคนที่ทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าในเรื่องของความรักเราต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ต้องไปหลอกลวงตัวเองด้วยหรือหลอกลวงคนอื่นเขา มันจะไม่ใช่ความรักที่ยืนยาว ฉะนั้นเวลาคบใครหรือรักใครอ่ะ เราต้องเป็นตัวของเราเอง แล้วเขาต้องยอมรับตัวตนของเราได้ด้วย มันถึงจะเป็นรักแท้หรือรักที่ดีนะคะ ถ้าต้องมาปรับเปลี่ยนต้องมาโกหกนะคะ ต้องมาไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ มันจะคบกันนะคะ ได้ไม่ยืนยาวนะคะ อาจจะเป็นการเตือนคนโสดแหละนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันนะคะ มันต้องถึงเวลาที่เราต้องปรับเข้าหากัน หรือต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วนะคะ ไม่ใช่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิต ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้อีกฝ่ายนึงนะคะ มีความสุขกับเราด้วย และเราก็ต้องมีความสุขกับการปรับเปลี่ยนให้กับครอบครัวด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ต้องระวังนะคะ ปัญหาโรคเครียด โรคไมเกรน อาการปวดศีรษะค่ะ เรื่องของความดันด้วยนะ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือการถูกน้ำร้อนลวกมือนะคะ หรือว่านะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตา คือเวลาเราต้มอะไรร้อนๆเนี่ยเราอย่าไปเปิดแล้วมันพุ่งใส่ตาใส่หน้านี่ต้องระวังเลยนะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวใจความดันด้วยนะคะ ก็ต้องรอบคอบนะกับเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึงในช่วงนี้ค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ